ล็อกอยู่บนสุดคลายล็อกอยู่ล่างสุดตรงกลางนี้เอาไว้กดให้รถ ติดกระพริบ ล็อกมีไฟเลี้ยวหนึ่งครั้งครับจะมีไฟเลี้ยวติดหนึ่งครั้งเวลาคลายล็อกมีไฟเลี้ยวสองครั้ง ครับไฟเลี้ยวขึ้นสอง ถ้ารถเราล็อกอยู่เราสามารถกดให้ รถมันร้องถ้ามีเสียงนะแต่ตัวนี้มันไม่มีเสียงก็คือกดให้ไฟมันกระพริบขึ้นมาได้ใช้ปุ่มล็อกซ้ำเลยนะครับกดเข้าไปนี้ กดหนึ่งครั้งก็จะมีไฟขึ้นมานะครับ แล้วก็ทีนี้ในรถ เนี่ยเวลาเราสตาร์ทเครื่องขับรถมันจะมีระบบ auto lock ให้นะครับ สตาร์ทเครื่องหลังจากสตาร์ทเครื่องแล้ว 5-10 วินาทีถ้ามีการเหยียบเบรกเขาจะ auto lock ให้ แบบนี้นะครับประตูจะล็อกให้หมดเลยทั้งคันเลย ดับเครื่องก็ auto คลายล็อกให้ ลงได้เลย ตัวนี้ในระหว่างที่สตาร์ทเครื่องอยู่ นะครับมันจะไม่มีการล็อกเองครับจะเปิดจะปิดจะกระแทกยังไงก็ได้มันไม่มีล็อกเอง
จนกว่าจะเหยียบเบรก
จนกว่าจะไปเหยียบเบรกมันถึงจะล็อกนะครับไม่มีคำว่าล็อกเอง ใส่เบรกครับ แล้วก็ดับเครื่องเขาก็คลายให้เลยนะ รีโมทมีให้2ตัวเลยรีโมทนี้ก็พับดอกได้ ครับผม